สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ คำพ้องความหมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำพ้องความหมายนะคะคืออะไร โอเค ไปต่อนะคะ คำพ้องความหมายก็คือคำไวยพจน์นะคะ เรียกอีกแบบหนึ่งว่าคำไวยพจน์นั่นเองนะคะคำพ้องความหมายเนี่ยคือคำมูลนะคะที่มีรูปคำและออกเสียงต่างกันนะคะ แต่ความหมายของคำเนี่ยจะเหมือนกันนะคะ ซึ่งแตกต่างจากคำพ้องเสียงและคำพ้องรูปนะคะ คำพ้องความหมายเนี่ยเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ออกเสียงไม่เหมือนกัน แต่มีความหมายเหมือนกันนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นพ้องเสียงออกเสียงเหมือนกันนะคะ ความหมายไม่เหมือน ถ้าเป็นพ้องรูปนะคะ เขียนเหมือนกัน ออกเสียงไม่เหมือน แล้วก็ความหมายไม่เหมือนนะคะ แต่คำพ้องความหมายเนี่ยแปลว่าคำที่มีความหมายเหมือนกันนั่นเอง แม้จะเขียน ไม่เหมือนกัน หรือออกเสียงไม่เหมือนกันก็ตามค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคำไวยพจน์นะคะ ของคำว่าใจกันบ้างนะคะ คำไวยพจน์ของคำว่าใจเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าใจคำเดียวนะคะคำที่หมายความว่าใจเนี่ยมีอยู่หลายคำเลย อย่างเช่นคำว่ากมลนะคะ แด สวง มน มโน มาร รติ ฤดี ฤทัย หทัย และอุระนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมีความหมายคือคำว่าใจทุกคำค่ะ ต่อไปนะคะคำไวยพจน์ของคำว่ามือนั่นเองนะคะคำว่ามือเนี่ยจะใช้คำว่ากร หัตถะหรือหัตก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นความหมายของคำว่ามือนะคะ มีอยู่สามคำที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ต่อไปนะคะคำไวยพจน์ของคำว่าหัวนั่นเองนะคะอ่ามีหลายความหมายมากเลยนะคะไอ้มีหลายคำมากเลยนะคะ ที่มีความหมายว่าหัวนะคะ อย่างเช่นคำแรกคือคำว่า กะบาลนั่นเองนะคะ ศีสะนะคะ เกสา เกสี สิระ สิโรดม และสิโรธนะคะ คำเหล่านี้นะคะมีความหมายว่าหัวทุกคำเลยนะคะ ต่อไปนะคะคำไวยพจน์ของคำว่าตายนะคะคำว่าตายเนี่ยมีอยู่หลายคำนะคะ อย่างเช่นคำแรกคำว่า ปรไลยนะคะ บรรลัย มรณะ วายชน วายชีพ ดับจิตนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะเป็นคำว่าตายทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะคำไวยพจน์ของคำว่าชีวิตนะคะคำว่าชีวิตเนี่ยมีอยู่หลายคำเลย แต่ที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูคือคำว่าชีวัน ชีวา ชีวิต และคำว่าเกิดนั่นเองนะคะ ซึ่งคำไวยพจน์ที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้นะคะ ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะคำอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ แต่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียน ชนิดละไม่กี่คำนะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะให้นักเรียนนะคะ ไปหาคำไวยพจน์คำอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งคำไวยพจน์เนี่ยมีหลากหลายคำมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูขอฝากให้นักเรียนไปดูคำไวยพจน์เพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ